กราบสวัสดีนะครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ มามื้อนี้อยู่กับผมแซมพ่อบ้านอินดี้คือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องเอ้ยนี่ เปิดแจ่วนะครับพี่น้องเห็นบ่นี่โอ้ หอมๆพี่น้องตำแจ่วปลาแดกปลาร้า นี่พี่น้องเอ้ย ขั่วแมงจีซ้อนครับ แต่ก็นี่พี่น้อง แกงเห็ดขมนะครับพี่น้องเป็นแกงเห็ดขมนะครับพี่น้องมาบ่บอกกันหลายพี่น้องมากินข้าวนำกันครับมื้อนี้ ซดแกงเห็ดผึ้งขม สุดยอดนะครับพี่น้อง จะเสียงซื้อคลิปว่าอย่างดีนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ก็บอกยังไงรถว่ามากินข้าวแซ่บๆนำกันครับพี่น้องไอ้มื้อนี้ ซดแกงเห็ดผึ้งขม ปีนี้ก็เขาก็ได้ซดแกงเห็ดผึ้งขมนี่แหละครับพี่น้องครั้งแรกของปี คือออกแล้วครับพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เสียซื้อมาอย่าง นี่ครับ ซดแกงเห็ดผึ้งขม ครั้งแรกของปีนะครับพี่น้องเอ้ยโอ้ก็เทื่อแรกของปีอีหลีล่ะค่อยได้กินนะครับนี่ แม่เพิ่นอยู่ทางบ้านเพิ่นเลยส่งมาให้นะครับพี่น้องจัดไปครับ กราบสวัสดีนะครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับมามื้อนี้ อยู่กับผมแซมพ่อบ้านอินดี้คือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องเอ้ยนี่ เปิดแจ่วนะครับพี่น้องเห็นบ่นี่โอ้ หอมๆพี่น้องตำแจ่วปลาแดกปลาร้า นี่พี่น้องเอ้ย ขั่วแมงจีซ้อนครับ แต่ก็นี่พี่น้อง แกง เห็ดขมนะครับพี่น้องเป็นแกงเห็ดขมนะครับพี่น้องมาบ่บอกกันหลายพี่น้องมากินข้าวนำกันครับมื้อนี้ นี่พี่น้อง ข้าวนึ่งมาฮ้อนๆเลย จากปั้นใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ปั้นเดียวแบบพอดีอิ่มเลยนะครับพี่น้อง มา จ้ำแจ่วจักบาทนะพี่น้องจ้ำแจ่วปลาร้า นัวดีแจ่วนัวดีพี่น้อง แกงเห็ดผึ้งขม ยำกรึบๆดีพี่น้อง มาเลยครับพี่น้องมาเด้อครับสุขุสุขคนเลย มากินข้าวนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับมื้อนี้ จ้ำแจ่วปลาร้าครับขั่วแมงจีซ้อนพี่น้อง แต่จ้ำแจ่วกับขั่วแมงจีซอนซื่อๆ ก็ว่าแซ่บเด้ครับพี่น้อง นี่ <coughs> ตัวนี้ที่เขาเจ้าเอิ้นว่าแมงมัน ลองกินเบิ่งก่อนพี่น้อง กะบ่มันส่ำแมงจีซอนครับ บ่ว่าหลายพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ มากินข้าวนำกันครับ กัดบักเขือครับ จ้ำแจ่วครับพี่น้อง จ้ำแจ่ว นี่พี่น้อง ตอนปลาแดก ตำแจ่วสูตรพ่อบ้านนี่ ต้องหั่นปลาแดกเป็นท่อนๆ นะครับพี่น้อง เวลากินนี่กินง่ายเลย คุยเข้าไปคำใหญ่ๆ โลด สุดยอดพี่น้องเลย ซดแกงเห็ดเผิ้งขม สุดยอดนะครับพี่น้อง จักสิให้ชื่อคลิปว่าหยังดีนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ก็บอกง่ายๆ โลดว่ามากินข้าวแซ่บๆ นำกันครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ซดแกงเห็ดเผิ้งขม โอ้ สุดยอดพี่น้อง ใผเคยกินก็คอมเมนต์มาได้นะครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แซมพ่อบ้านอินดี้แกงใส่กับใบบักกอก ยอดบักกอกนะครับ ให้มันออกเปรี้ยวๆ จักหน่อย สุดยอด โอ้ย ได้การ ยังไม่กี่ซ้อนขั่วเข้าไป ครับ มีกี่ซ้อนแม่ไข่ ดอกยังไงเต็มๆ คำ สุดยอดครับพี่น้อง ยำปึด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  ยำกรุบกรุบนะครับพี่น้อง เนี่ย ไข่ได้ไหมกี่ซ้อน สุดยอดครับ เบิดเข้าไปสองปั้นแล้ว นะ อีกจักปั้นพี่น้อง แซ่บนะครับพี่น้อง ถ้าได้กินข้าวกับแนวกินแบบอีสานบ้านๆ เฮานะครับพี่น้อง ปีนี้ก็เฮาก็ได้ซดแกงเห็ดผึ้งขมนี่แหละครับพี่น้อง ครั้งแรกของปี คือออกแล้วครับพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เสียซื้อมาหยัง นี่ครับ ซดแกงเห็ดผึ้งขม ครั้งแรกของปีนะครับพี่น้องเอ้ย โอ้โห ก็เทื่อแรกของปีอีหลีล่ะ ค่อยได้กินนะครับ นี่ แม่เพิ่นอยู่ทางบ้านเพิ่นเลยส่งมาให้นะครับพี่น้อง จัดไปครับ ส่งมาเบิดซุอย่างแหละครับพี่น้อง ไอ้แต่บ้านเลย ปลาแดกตอนก็แม่นนะครับพี่น้อง แมงจีซ้อนขั่วนี่ก็แม่นนะครับ เพิ่งเห็ดผึ้งขมนี่ก็แม่นนะครับพี่น้อง แซ่บ ปึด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  กรุบกรุบเลย ขอเบิ่งคลิปของแซมพ่อบ้านอินดี้แล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องสุขุสุคน ไปหาแนวกินมานั่งกินข้าวแซ่บๆ ไปนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้อง โอ้ แกงเห็ดผึ้งขมแซ่บๆ ครับ แกงเห็ดผึ้งขม สดครั้งแรกของปี 2566 หัวแมงก็แซ่บนะครับพี่น้อง เพียงเดียวแต่นั่งกินคนเดียว ถ้ากินหลายคนก็สิแซ่บกว่านี้นะครับพี่น้องเอ้ย อ่ะ พี่น้อง ปั้นที่สามเบิดแล้วพอดี คำสุดท้ายครับ ก็จะลากันไปครับคำนี้ในคลิปนี้นะครับพี่น้องเอ้ย สุดยอด แกงเห็ดผึ้งขมสดฮ้อนๆ จ้ำแจ่วปลาแดกปลาร้า จำได้แมงจีซอนมากินนำอีกนะครับพี่น้อง สุดยอดครับ ครบเครื่องสำหรับอาหารของเฮามื้อนี้ อาหารของแซมพ่อบ้านอินดี้มื้อนี้นะครับพี่น้อง ครบเครื่องเลย เดี๋ยวซดแกงเห็ดฮ้อนๆ จ้ำแจ่วเผ็ดๆ จักหน่อย แล้วก็มีอาหารแห้งเป็นขั่วแมงจีซอน ขั่วแมงไม้มากินกับนะครับพี่น้อง ไปแล้วสำหรับมื้อนี้ เบิดแล้วครับ ดอกเห็ดก็ได้ เฮ้ย สุดยอดแซ่บอะ สำหรับมื้อนี้ แซมพ่อบ้านอินดี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไปพ้อกันใหม่กับคลิปหน้า EP หน้านะครับพี่น้อง มื้อนี้สุดยอดแซ่บครับ อิ่มพร้อม โอ้ สุดยอด จุกๆ เลย ไปแล้วครับ